แม่
จ้ะ
สวัสดีจ้ะ
แก้ว
ฤดี เรารีบไปกันเถอะ
คุณใหญ่ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ฮั่นแน่ โล่งใจเลยสินะขอรับ
โล่งใจอะไรของเอง
ก็พี่ชายของคุณฤดีไม่ได้มาด้วยนี่ขอรับ ฮั่นแน่
ทุกคืนวันศุกร์เวลา 21.30 น.ทางช่อง Wrokpoint หมายเลข 23
ดูออนไลน์เวอร์ชัน UNCUT บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com เท่านั้น